หายโยสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะโอเคนะครับผมมาฮะเดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชาทิ้งท้ายทิ้งทวนสำหรับตู้ธาตุมืดเก่าเลยกันแล้วกันนะ Bossมืดแล้วก็ตัวของ SALLY นาฬิกานาฬิกาปู่นะครับผมอ่าส่วนตัวของอ่าโคนี่เมดนะตอนนี้ก็มีเพิ่มโอกาสอยู่เนาะ <laughs> ก็ผมอืมตามล่าตามหาไหมก็น่าจะไม่ตามล่าตามหาดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยากจะตามล่าอะไรขนาดนั้นแล้วแล้วก็คิดว่าอ่าไม่เอาไม่เอาดีกว่านะครับผมเอาเป็นบอทเอาแบบว่าหา Bossมืดให้มันได้ดีกว่านะผมสำหรับอันนี้ไหนที่ยังไม่ได้นะแล้วก็พ่วงด้วยหาในส่วนอ่า SALLY นาฬิกาปู่ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ <laughs> เปิดทิ้งท้ายทิ้งทวนแล้วนะครับผมอืมคงจะไม่ปลดอีกแล้วแหละได้ตัวกระช่ำมาเพิ่มเติมอะไรอีกจากอ่าน่าจะตรงนี้เนาะเพิ่มเติมเนาะก็อ่ากระดานหมุนนะครับผมเผื่อผมสุ่มได้เยอะๆเนาะ <laughs> ก็คงจะเก็บไว้ยาวเอาไว้รอเปิดโคลาโบเดือนหน้าก็แล้วกันนะครับผมนะส่วนเรื่องของโคลาโบเดือนหน้านะครับผมเห็นมีในส่วนของวันนี้เนาะที่เพจทางการนะครับผมช่วงสี่โมงเย็นเอ้ยไม่ใช่สี่โมงเช้านะครับผมอ่าก็ reset หน้า Facebook นะครับผมมันก็โผล่มาเลยนะครับผมมีการ spoil โคลาโบมานะครับผมก็เป็นรูปตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันนะครับผมเออก็เป็นรูปรูปดาววงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็ G E ใหญ่นะครับผมอ่าแล้วก็รูปดาวอีกนะครับผมแล้วก็ S คือเป็นรหัสอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเนาะ <laughs> รอบนี้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูแคปชั่นตัวเกมแปลมาตรงๆเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะเห็นมาเขียนมาแบบว่ารหัสลับนี้หมายความว่าอะไรกันครอบครัวนั้นใกล้จะเข้ามาครอบครัวครอบครัวนั้นใกล้จะเข้ามาอ่าร่วมรบที่ LINE rangers นะครับผม <laughs> ก็เห็นมาเป็นแบบนี้เนาะอืมผมก็เอาตามตรงนั้นผมก็ไม่เก่งหรอกไม่รู้หรอกว่ามันคืออ่าอะไรเรื่องอะไรหมายความว่าอะไร <laughs> นะครับผมนะแต่พอแต่พอผมไปดูที่อ่าคอมเมนต์เนาะอืมก็เห็นเพื่อนพูดถึงกันเยอะเลยว่าเป็นเรื่องอะไรทายกันมาเยอะแยะว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับผมเห็นมาเยอะที่สุดก็จะเป็นเรื่องอ่าอันนี้นะอ่าไอเป็นเรื่องที่ผมแบบไม่รู้จักเลยนะ <laughs> ไม่ไม่เคยดูด้วยนะครับผมแต่ว่าเคยเห็นผ่านๆทางผ่านๆตามมันอยู่แล้วก็จำได้ว่าน่าจะมีภาคไทยด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมหรือถ้าผมจำผิดก็ขอไปด้วยละกันนะฮะเป็นเรื่องอ่าปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระเนาะเออเห็นพูดถึงกันเรื่องนี้นี่เยอะมากนะครับผมเนาะว่าจะเป็นในส่วนของอ่าตัวนี้นะครับผมโคลาโบนี้มานะเออไม่รู้นะว่า จริงหรือเปล่า เดี๋ยวรอโคลาโบ เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวรอ spoil อีกทีแล้วกันนะผมพรุ่งนี้ตอน สิบโมงเช้านะครับผม reset เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรอไว้ก่อน <laughs> มันมาอ่าใบอะไรอีกนะผมอาจจะเป็นใบเสียงไหมหรือใบเงาเฉลยเลยหรือเปล่าอ่ะก็เดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะจริงไหมเป็นเรื่องนี้ไหมนะครับผมหรือว่าจะเป็นฉีกแหวกแนวอีกเรื่องนึงได้ก็ได้นะครับผมเป็นเรื่องอ่า Spy X Family นะครับผมอันนี้ก็อยากให้มานะ อันนี้เป็นค่อนข้างที่จะสำหรับผมคือดังนะ คือดังเลยแล้วก็กระแสคือดีมากเลยนะครับผมผมก็ชอบด้วยนะชอบดูด้วยนะครับผมน้องอาเนียอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะส่วนอีกเรื่องนึงก็เป็นลูกโอชิเนาะ <laughs> ก็เห็นเขาถ่ายกันมาด้วยนะอืมก็เห็นว่ามันมีเพลง โอ พี โอ วี เอ อะไรเงี้ยอ่ะมีการแบบเปิดมาเป็นแบบรหัสลับอะไรแบบนี้ด้วยเนาะอืมก็เห็นพูดถึงเฉยๆนะว่าไม่รู้นะว่ามันจริงไหมนะครับผมอ่ะก็มานี่แล้วกันนะครับผมเรื่องของโคลาโบเรนเจอร์นะครับผมผมก็เดาก็น่าจะเป็นเรื่องตามอันแรกที่เขาพูดแหละนะครับผมพูดพูดกันเยอะก็คือหน่วยไอปฏิบัติการอะไรนะเดี๋ยวลืมชื่อ <laughs> อ่าปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนะครับผมผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้แหละนะครับผมก็ถามว่าผิดหวังไหมผมก็แอบผิดหวังอยู่นะผมก็อยากให้มันเป็นโคลาโบที่เป็นเรื่องเก่ามาซะมากกว่าเนาะเอออาจจะเป็นเรื่องอ่าอันไหนที่มันมาอีกได้อะโอ้เยอะแยะนะครับผมนะที่มันมีภาคเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นเก่ากึ่งเลยไม่รู้นัดอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็อยากให้มาอยู่นะเออนะครับผมอืมเพื่อนๆก็อ่ะ <sighs> คิดเห็นคิดเห็นกันอะไรยังไงก็เอามาพูดคุยกันได้นะสำหรับโคลาโบเดือนหน้านะครับผมมันแบบว่ามันจะฉีกแหวกแนวเป็นเรื่องอื่นได้ไหมสำหรับเอ่อเป็นเรื่องนี้นะครับผม <laughs> เรื่องนั้นเรื่องนี้อ่ะเป็นมาเป็นได้ไหมอ่ะมาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะอืมสำหรับโคลาโบเดือนหน้านะครับผมแต่มาเป็นเรื่องไหนก็ตามเลยครับผมผมก็แน่นอนเนาะขอให้เก่งอย่างเดียวก็พอแล้ว <laughs> เก่งแล้วก็ใช้งานได้ดียาวนานติดทีมอะไรเงี้ยอ่าบีดอ่าเนี่ยอะไรนะบีดแบบว่าบีบทีมตำนานได้อะไรแบบนั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะให้มันแบบอยู่ได้แบบได้ยาวเลยอ่ะอ่าบีบทีมตำนานอะไรเงี้ยเขาใช้กันเยอะอะไรประมาณนี้นะครับผมขอขอให้เป็นแบบนั้นแล้วกัน <laughs> มาแบบเก่งๆเลยนะครับผมเนาะคอมโบก็ได้ยิ่งดีเนาะอ่ะมาเดี๋ยวมาเปิดกาชากันเลยกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมเปิดทิ้งท้ายเนาะเออก็พูดไปนะครับผมนะส่วน ไอ ดี ที่หกเนี่ยผมจำได้น่าจะยังไม่ได้สักตัวไหนตัวหนึ่งเลยเนาะ Bossมืดก็ยังไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ตัวของ SALLYนาฬิกาปู่นะครับผมอ่ะธาตุมืดเนาะอ่ะไม่มีนะครับผมมีแค่สล็อตอย่างเดียวแล้วก็ตัวของโยมินะครับผมคือ ไอ ดี นี้คือเกลือชิบหายไปวอดเลยนะครับผมไม่ค่อยจะออกในส่วนของธาตุแสงธาตุมืดสักเท่าไหร่เลยนะครับผมออกก็ออกแบบว่าตัวไม่เก่งสักเท่าไหร่นะแต่เพิ่งล่าสุดก็มาออกตัวเก่งเนาะก็คือเป็นตัวบินดุนะครับผม นะฮะ ก็ถือว่าดีไปนะผมได้เล่นเป็นสายการบินนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมแล้วก็เล่นอ่าจบลีกได้ค่อนข้างที่จะ โอ้ดีเลยนะ อ่าจบ อ่าในส่วนของทองหนึ่งได้เลยนะครับผมง่ายๆสบายๆเลย สุ่มหาจากทีมในในส่วนของพวกที่ ไม่ได้ใช้ตัวการบินอะไรประมาณนี้มันก็เลยง่ายเยอะเลยนะครับผม เล่นง่ายมากๆเลยนะครับผมผมก็แนะนำว่าถ้ามีในส่วนตัวบินดุก็ อ่ะปั้นแม็กมาใช้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรับตัวกระชากแป๊บนึงเนาะ อ่ามาใช้เลยนะครับผมยิ่งใช้คู่กับพวกตัวอ่า ที่มันมีความสามารถ อ่าบาเรียสมบูรณ์แบบฉบับบวกนะครับผมอ่า ก็อย่างเช่นหมูนายอำเภอแล้วก็คนนี้คนหนูอะไรเงี้ยอ่า ก็จะใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะ ในส่วนของความสามารถนี้นะครับผมนี่บาเรียสมบูรณ์แบบนะคือติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาเน้นยืนขวางไว้แล้วตัวบินก็ บินไปตีป้อมอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ามา ลุยกันเลยฮะ ตัวมีเจ็ดสิบหกเหรอโอ้อยากซื้ออีกจังเลยแต่ว่ามันจะจะพอไหมเนี่ย ไม่น่าจะพอมั้งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมรับตรงนี้เพิ่มเติมอีกแล้วกัน ตรงนี้น่าจะยังไม่ได้รับ อ่ะโอเคได้มาเพิ่มอีกห้า ตัวกาชาก็เอาแหละอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมกดผิดนี่ผิดอันนี้หน่อย ต้องกดตรงนี้รับทั้งหมดนะฮะ โอเค เป็นเท่าไหร่ละ เป็นแปดสิบเอ็ดอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปิดเหลือสักสามสิบเหมือนเดิมเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ <laughs> อ่ะมามาลุ้นเลยก็แล้วกันนะเพื่อนๆก็บัฟด้วยผมหน่อยก็ได้ยิ่งดีนะฮะอ่ะ คลิปที่แล้วไม่ได้เฮขอคลิปนี้ขอเฮเลยละกันนะครับผม Bossมืดเอ๋ยออกมาทีเถอะนะ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาปู่ก็ได้นะครับผม อ่า ไอ ดี ห้าเรามี Bossมืดแล้วก็หาในส่วนของ SALLYนาฬิกาปู่ก็ <laughs> ตามสเต็ปเลยครับผมเกลือฮะไม่ออก <laughs> อ่าแต่ว่าอันนี้ขอรอบเนี้ย ออกมาหน่อยได้ไหมอ่าไม่เกลือหน่อยได้ไหม อันนี้ผมเปิดตอนอันนี้เลยนะ <laughs> ช้าหน่อยเปิดตอนบ่ายสาม อ่าบ่ายสามสิบเจ็ดนาทีเลยก็บ่ายสามกว่าๆนี่แหละเนาะอืมก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะออกหรือเปล่านะครับผม ก็ถ้าออกก็เห็นไม่ออกก็ อื้อเศร้าเกลือไปนะฮะ ไปฮะลุยกันต่อยาวๆเรื่อยๆครับผม เปิดทิ้งท้ายทิ้งทวนแล้วนะครับผมผมก็จะเก็บในส่วนของทั้งรูบี้ทั้งตัวกระชายาวๆไว้ไปรอเปิดโคโลโบแล้วแหละนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็น เรื่องนี้จริงๆแล้วแหละนะอืมผมก็ไม่อยากจะฟันธงแบบมากสักสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่า <laughs> ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็ถ้าเดาเป็นแบบว่าในทางแบบว่าเรื่องไหนเรื่องนึงมันเยอะอะไรเงี้ยจริงๆนะผมเห็นเยอะอะไรเงี้ยเพื่อนๆเดากันเยอะก็มันก็จริงอะไรเงี้ย <laughs> เพื่อนๆแบบไม่ได้แบบผิดพลาดอะไรเลยนะครับผม ก็หวังว่าผมจะเชื่อเขาได้แล้วกันนะ <laughs> โอเค คือผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยนะคำบงคำใบ้ไม่มีเลย อ่าแบบว่ามันเป็นเรื่องอะไรมีกี่ภาคมี จาก อ่าอะไรนะ จากค่ายอันนั้นนี่โน่นไหมอะไรเงี้ยมันไม่มีคำใบ้นะครับผมตรงๆมาเนาะที่ อ่า YouTube ทางการนะครับผม LINE rangers เนาะมันไม่มีนะครับผม เออหลังๆมามันไม่ได้ทำแล้ว <laughs> อืม ทางญี่ปุ่นเขาซีเรียสนะครับผม อ้าวฮึบ อื้อหือ ก็ยังเกลืออยู่อ่ะ ก็ลองกดข้ามดู โอ้โห ก็ <laughs> เขาเป็นเจมเลย ผมเปิดถูกตู้ไหมก็เปิดถูกอยู่นะ โอ้โห เซ็งอ่ะ มันไม่ออก โอ้โห ลองโคนี่ อันนี้สักรอบหนึ่งดีไหม อ่ะผมลองดูสักรอบหนึ่งแล้วกันมา <laughs> อืม เผื่อจะฟุกจวดติดเปิดได้ก็ได้ เออ มันมีอยู่นะ ครั้งหนึ่งผมเปิดแบบ อื้อหือ ฟุกได้อะไรเงี้ย ไปฮะ ได้ไหม มาเถอะ โอ้ เป็นต่อหมายมาเลย อ่ะมา บอสมือต่อนะ ถ้าได้มาแน่นอนได้ใช้งานแน่นอนนะครับผม ปั้นแม็กเลยนะครับผม <laughs> กบพร้อมเสมอนะฮะ ลองกดข้ามอีกสักรอบหนึ่งเป็นไง ฮึบ ค้าง โอ้ย ยังเกลืออยู่อะ เฮ้ย เศร้า <laughs> มา ห้าใบสุดท้ายแล้วนะครับผม เปิดไปฮะ จัดไปเลย อ่า ขอหน่อย ขอหน่อย ถ้าไม่ได้ก็ต้องรอในส่วนของรอบหน้าแล้วแหละนะครับผม บอสมืดนะ อ้าว ฮึบ โอ้โห กล่องค่ะ อ่ะ ผมขอแถมอีกสักรอบหนึ่งมา จัดไปหน่อยดิวดิ รอบนี้จะยังไง เกลือไหม ขอไม่เกลือหน่อยได้ไหม เถอะนะ ขอร้องสักรอบหนึ่ง บอสมืด โอ้โห ไม่มี ไม่ออก ไม่มาเลยครับผม หายเกียบ หายเงียบเลยนะครับผม อืม อ่ะ ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละนะครับผม สำหรับเดือนนี้รอบนี้นะครับผม อ่า ในส่วน ในส่วนของ ไอ ดี ที่หกเนาะ ก็ได้มาเป็นบินดุ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม นี่ อ่า ดีแล้วแหละนะครับผม อย่างน้อยก็คือได้จับได้จองได้ <laughs> ไม่ใช่จับจอง ได้จับต้องดูแล้วนะครับผม ลองเล่นดูแล้ว ก็ถือว่า เอ่อ เก่งใช้งานได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับผม ไอ ดี เนี้ย เออ เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมเนาะ ก็เห็นเป็นแบบว่าแบบอย่างได้เลยเนาะว่าถ้าเราเกลือมากๆจริงๆนะครับผม พอเราเปิดได้ตัวเก่งๆ อ่า เก่งๆ แล้วก็เมตาโกงๆอะไรเงี้ยไปเลยนะครับผม พอเรามาได้มาปุ๊บ เราก็ปั้นแม็กปุ๊บ อืม มันก็ทำให้ทีมเราเก่งขึ้นเยอะเลย ไอดีของเราเนี่ย อืม สุดจัดเลยนะครับผม ผมที่จริงผมสามารถขึ้นลีกเพชรได้ง่ายๆนะ ไอดีเนี้ย แต่ว่าผมแค่ขี้เกียจเล่นเฉยๆนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นถึงเพชรนะครับผม แล้วมันก็บวกกับด้วย อ่า อะไรอะ หมุนเวียนใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิดรอบที่แล้วอะ เออ แต่ว่าสัปดาห์นี้มันไม่มีแล้วเนาะ อืม โอเค ช่างมันนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับการเปิดตู้กาชารอบนี้นะครับผม ก็เกลือไปนะครับผม เพื่อนๆก็ไปเปิดกันได้บ้างหรือเปล่า อ่ะ มาพูดคุยกันแล้วกันนะครับผม มาขิงกันก็ได้เนาะ หรือจะวางแผน <laughs> ไปรอเปิดในส่วนของโคลาโบเดือนหน้า อ่า ยาวๆไปเลยก็ได้นะครับผมนะ เรื่องน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับผมคิดว่าเนาะ ก็คงจะมีโอกาสสูงนะครับผม สำหรับเรื่อง อ่า ในส่วนของอะไรเนี่ย มันชื่ออะไรนะ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขอดูแป๊บ อ่า ปฏิบัติการ ปฏิบัติการลับ บ้านโยซากุระเออนะครับผม <laughs> ก็ ไม่เคยดูอ่ะก็เลยไม่รู้อ่ะ <laughs> นะครับผมจำชื่อไม่ค่อยได้ก็เหมือนกับรอบไอ้นั่นน่ะไอ้ ไอ้ธาตุน่ะมันอะไรนะธาตุสุดแกร่งอ่ะเออ ไอ้นั่นผมก็ไม่ผมก็ไม่ดูเลยนะ <laughs> กะว่าจะไปดูอยู่แต่ก็ไม่ได้ดูสักทีนะครับผมอืมสรุปมันก็โคลาโบมันมาปุ๊บมันก็ถามว่ามันเก่งไหมก็ก็เก่งแหละแต่ว่าเก่งไม่สุดสักเท่าไหร่ก็ก็กลัวเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะสำหรับรอบเนี้ย <laughs> แต่ก็หวังว่าอย่าเป็นแบบนั้นละกันขอเก่งๆหน่อยละกันนะตัวการอ่าวงการเกมนะครับผม <laughs> จี เอ็ม เอ๋ยขอมาดีๆขอมาดีๆหน่อยละกันอย่าขายแค่เกียร์ได้ไหมนะครับผม เออไม่เอานะขายแค่เกียร์อย่างเดียวเอาเนี่ยขาย ranger บ้างหน่อยก็ได้นะครับผมส่วนเกียร์จะมีอ่าธาตุแสงธาตุมืดมาไหมก็น่าจะไม่ใช่น่าจะหรอก เอ่อคงมาแน่นอนเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นในส่วนของธาตุแสงหรือธาตุมืดนะแต่ว่ารอบที่แล้วมันมาเป็นธาตุแสงเนาะแล้วผมก็เปิดได้ไอดีหลักแล้วด้วยนะผมรอบเซนคูนะครับผมอ่าคืออัปเกรดอัปเกรดธาตุแสงเนาะโอ้ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับผมนะ แต่อ่าแล้วก็มาเป็นมันน่าจะไม่ใช่เกียร์อาวุธป่ะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกียร์ตกแต่งแล้วก็ อ่าป้องกันนะอ่ะก็ ลองดูแล้วกันนะว่าเพื่อนๆจะเอาอะไรไงนะครับผมถ้าโคโรโบมันถูกใจในส่วนของความสามารถก็เปิดได้นะครับผมถ้าไม่ถูกใจก็หาแค่เกียร์อย่างเดียวก็ได้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะฮะโอเคก็ตามนี้แล้วกันเนาะ โอเคถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆครับผมกับแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ อือหือ เกือบไปนะ
Following the light that sets me